ท่านเปาครับท่านเปาได้เบิ่งมวยคู่ไงบ่ตะวันสายสกกับโจรัฐวุฒิไหมครับท่านเปา ก็ได้เบิ่งก็ได้มันก็ม่วนเดี๋ยวเขาตีคักตีแน่ได้ตีมวยนะเขาไปแต่ตีน้ำเขาหาย
โอ้ย
อันคือว่า มันมีดราม่าเด้ครับท่านเปาดราม่าว่ากรรมการตัดสินบ่ถือว่าให้ตะวันสายชนะนะครับท่านเปาแต่เบิ่งจากรูปการแล้วทางมวยของโจชนะตะวันสายแน่ๆกรรมการทั้งสามคนเขาก็ต้องเบิ่งแหละแม่ละเว้ยเขาเอาสามคนมานับร่วมกันบ่แม่นบ่บ่แม่นตัดสินผู้เดียวด้วยล่ะคือสิผิดพลาดได้เดี๋ยวจะบ่ได้เบิ่งเด้กะจังว่านั่นแหละครับท่านเปาแต่กรรมการตัดสินจังได๋คนอยู่ในสนามมื้อนั้นโหวังสันเด้อครับท่านเปาโหบักดังนึงมันโหเฮ็ดหยังครับท่านเปาเอ๊ะบ่แม่นคือเจ้ามีงานแต่งนี่นั่นบ่ก็โหเหี้ยวธรรมดาล่ะตัวแต่ว่าสิเป็นเรื่องมวยเรื่องหยังก็ช่าง ถ้าเว้าถึงเรื่องมวยนี่โอ้ยตะกี้ข่อยไปซ้อมมวยกับหมู่บ่ได้กินข่อยได้หมู่ไปนำกันน่ะ
แสดงว่าท่านเปาเนี่ยก็พอมีเชิงมวยอยู่แม่นบ่ครับพอสิจำได้จักท่าบ่ล่ะ
โอ้ยท่ามันก็มีหลายท่าเด้ท่านกงสุนแต่ว่าท่าเด็ดๆน่ะท่าแบกินเฟี้ยงนกจิตเฟี้ยงคาบหญ้า
เอ๊ะท่านเปาคือเคยได้ยินแต่พวกหักง่วงไอยราอีหยังพวกนี้คือบ่เคยได้ยินนกจิตเฟี้ยงคาบหญ้าจักเทื่อเอามาแต่ไส
โอ้ยไอ้ที่พวกเจ้าเบิ่งมันเชิงมวยบ่ลึกซึ้งตัวนั่นน่ะ มันวิชาพื้นฐานมันต้องเรียนลึกๆคือข่อยพี่น่ะถ้าเป็นมวยศอกต้องเรียนท่าสับนอนั่งดิน
อันท่าสับนอนังดินมันเป็นจังไดครับท่านเปา
เมื่อศัตรูมาอยู่ใกล้กอดคอกันเขาก็เอาศอกเขาเนี่ยฟืดใส่สับใส่หน้าผากมันโป๊ะสับเนี่ยนั่นคือจังสับนอนนั่งดินรับรองแตกกับเย็บบ่ได้ผู้เดียว
แต่ถ้าเป็นมวยเข่าเด้ครับท่านเปา มวยเข่าต้องมีท่าเท่ๆท่านเปามีท่าหยังแนะนำนักมวยบ่ครับ
โอ้ยแนะนำเลยท่าต่ำเขาเบียร์สุดยอดแห่งความรุนแรงสมมติครูต่อสู้มากอดท่อนว่าเขาก็ทำท่าขัดขาให้มันล้ม แล้วเอาเขานี่เน็กลงไปคือยังต่ำเขาเบียร์รับรองว่าซี่โครงหักกูท่านกงสุน
ปานนั่นบ่ครับ
ตัวท่านเปาถ้ามันเป็นบ่ได้เป็นมวยเข่ามวยศอกเป็นมวยหมัดเนี่ยครับต้องใช้ท่าอย่างดีโอ้ถ้ามวยหมัดนี่ง่ายเลยฝึกท่ายองอย่านั่งเข้าไปรับรองมวยค่ายเด็กก็บ่สู้ได้อดูนี่เอ๊ะท่าสับนอนนั่งดินก็มีแล้วตำเขาเบียร์ก็มีแล้วยองอย่านั่งก็มีแล้วคือบ่มีท่าใส่ผักขานะครับท่านเปาเจ้าก็หูจักทางมวยข่อยอาจารย์บ่ค่อยสอนท่านี่เด้ ยังขาดอีกหลายท่าที่ข่อยบ่ได้เรียนท่าใส่เห็ดเพาะเห็ดหูหนูเอาเห็ดใส่ข่อยยังไม่ได้เรียนจักท่าเลยโอ้ยที่คุยว่าซ้อมมวยมานี่ท่านเปาท่านเปาเคยมีเลี้ยงและสู่ผู้อื่นได้อยู่บ่เนาะบ่แม่นเรียนนี้เปิดอาดลาดบ่เนาะท่านข่อยเจอมากับตัวนี่มื้อนั้นข่อยไปเบิ่งหมอลำวัยรุ่นมาเป็นสิบมันถือมาผู้ละเหลี่ยมในอำเภอมันถือหนังสือมาเฮ็ดหยังครับท่านเปามีดถือมาหาพองหนังสือนั่นน่ะมันถือมีดมาผู้ละเหลี่ยมป่าท่านเปาท่านเปาสู้กับวัยรุ่นถือมีดมาเป็นสิบท่านเปาขึ้นต่อสู้ได้ข่อยก็มีหนึ่งเหลี่ยมคือกันแม่ท่านนายอำเภออย่าบอกนะว่าท่านเปาใส่มีดเหลี่ยมเดียวสู้กับเด็กน้อยเป็นสิบอ่ะชนะพร้อมผู้เลียวเด็กน้อยสู้ท่านเปาว่าได้บ่โอ้ยก็ภาษาทางหญ้าเดินวัดเขาจะเอาหมอลำมาลงซื่อๆเนาะมันจะทางได้เพราะตอนไหนเด็กน้อยมันก็มวยก็ไม่ต้องคอยรถทางผู้เดียว